เชื่อหรือไม่ สวัสดีคุณคุณที่รัก ในแสงสว่างและความรักจากผู้สร้างที่ไม่สิ้นสุดของเรา เรารู้สึกขอบคุณมากสำหรับการเชื่อมต่อนี้ เมื่อมีข้อมูลมากขึ้นจากแหล่งต่างๆ ความลับข่าวกรองที่ปกปิดจากมนุษย์ก็เริ่มเปิดเผยในที่สุด การเปิดเผยนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่เป็นการเปิดเผยความจริงที่ถูกฝังไว้นานเกินไป ปฏิกิริยาภายในกลุ่มมนุษย์ที่ตอบสนองต่อการเปิดเผยนี้มีความหลากหลายเช่นเดียวกับตัวบุคคลเอง บุคคลบางคนพบว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมรับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากต่างโลก ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นจริงของพวกเขา หรือพวกเขาเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ทั้งหมดเป็นลบ ส่งผลให้เกิดความกลัว สิ่งนี้ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างพวกเขากับผู้ที่เปิดใจต่อความจริงเหล่านี้ การแบ่งแยกสร้างความท้าทายที่สำคัญในการสื่อสารและความเข้าใจ เนื่องจากผู้คลางแคลงใจมักจะละเลยประสบการณ์และความเข้าใจของผู้อื่นที่เคยพบเจอหรือประสบกับยานนอกโลกหรือสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่เอง เราเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า เมื่อคุณได้เห็นความจริงแล้ว คุณจะมองไม่เห็นมัน และหลักการนี้เน้นย้ำถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของการรับรู้ ในทางกลับกัน มีกลุ่มคนจำนวนมากที่เลือกจะเพิกเฉยต่อหัวข้อการเปิดเผยโดยสิ้นเชิง ด้วยเหตุผลมากมาย กลุ่มคนเหล่านี้มักพบว่าตัวเองจมอยู่กับกิจวัตรประจำวันอย่างลึกซึ้ง หมกมุ่นอยู่กับด้านธรรมดาธรรมดาของชีวิต และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่สนใจที่จะสำรวจการเปิดเผยที่ล้ำลึกเหล่านี้ในกลุ่มประชากรเดียวกัน มีบุคคลที่ถือว่าตนเองเป็นผู้ปฏิบัติงานทางจิตวิญญาณ หรือผู้ปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องแปลกที่บุคคลเหล่านี้จำนวนมาก เลือกที่จะมองข้าม หรือทำให้ข้อความของเราและการอภิปรายใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยเกี่ยวกับนอกโลกและมิติหลายมิติเสื่อมเสีย พวกเขามักตั้งคำถามถึงความจำเป็น ในการมุ่งเน้นไปที่การเปิดเผยดังกล่าว โดยโต้แย้งว่าควรให้ความสนใจกับการพัฒนาจิตวิญญาณส่วนบุคคล ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้แทน แม้ว่านี่จะเป็นความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้น ในช่วงเวลานี้ การมุ่งเน้นที่การสั่นสะเทือนของคุณเป็นสิ่งสำคัญ แต่การเข้าใจถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็มีความสำคัญเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จำนวนมาก ดูเหมือนจะขาดความเข้าใจ ในความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ กับความสมบูรณ์ของการสร้างสรรค์ และความเชื่อมโยงของการดำรงอยู่ทั้งหมด พวกเขามักจะรับรู้เพียงแสงสว่างภายในตนเองเท่านั้น แต่ยังคงกลัวที่จะขยายออกไปเกินขอบเขตที่คุ้นเคย ของอาณาจักรทางกายภาพ ส่งผลให้การเติบโตและความเข้าใจของพวกเขาเองถูกจำกัด แม้ว่าการที่แต่ละบุคคลจะต้องรักษาทัศนคติ ที่เป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของตนเองไว้ได้ นั่นถือเป็นสิ่งสำคัญ แต่การตระหนักว่าความจริงพื้นฐานบางประการยังคงปรากฏให้เห็นอยู่นั้น ถือเป็นสิ่งสำคัญ กระบวนการเปิดเผยข้อมูลนั้นมีความจำเป็นต่อการปลุกจิตสำนึกส่วนรวมให้ตื่นขึ้น ต่อความจริงที่ซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งหลอกลวงมนุษยชาติมาหลายยุคหลายสมัย หากความจริงเหล่านี้ยังไม่ถูกเปิดเผย พลังงานเบื้องหลังการหลอกลวงเหล่านี้จะยังคงทำงานต่อไป โดยไม่ได้รับการควบคุม ซึ่งท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอุปสรรคต่อการยกขึ้นของวิญญาณจำนวนมาก และขัดขวางการสร้างโลกใหม่ของคุณ ในเวลาเดียวกัน การตระหนักรู้ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการมีอยู่ของเรา ได้ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ในการปลุกจิตสำนึกของผู้ที่ถูกกักขังอยู่ภายใต้เรื่องเล่าที่ถูกควบคุมมาอย่างยาวนาน ซึ่งตกเป็นทาสของข้อมูลที่ผิดพลาดและบิดเบือนข้อมูล เมื่อข้อมูลต่างๆถูกเปิดเผยมากขึ้น การเปิดเผยปฏิบัติการลับที่เกิดขึ้นเบื้องหลัง จะเริ่มลดน้อยลง การกระทำของผู้ที่ปฏิบัติการในเงามืด เมื่อมนุษยชาติรับรู้ถึงวาระซ่อนเร้นเหล่านี้ คณะทำงานด้านมืดบนดาวเคราะห์ของคุณ จะไม่สามารถไล่ตามเป้าหมายอันมืดมนด้วยความลับและประสิทธิภาพในระดับเดียวกันได้ สำหรับหลายๆคนที่ทราบข้อมูลนี้มานานแล้ว อาจดูเหมือนว่าสิ่งที่นำเสนอต่อสาธารณชนนั้นเป็นเพียงการเปิดเผยที่นุ่มนวล เป็นการแนะนำอย่างนุ่มนวลให้รู้จักกับความจริงที่ลึกซึ้งกว่า ซึ่งยังคงถูกปกปิดไว้ภายใต้บรรทัดฐานทางสังคมและเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ การเปิดเผยข้อมูลอย่างค่อยเป็นค่อยไปนี้ แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่ก็ไม่ควรมองข้าม เพราะเป็นช่องทางสำคัญสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มตื่นรู้ถึงความเป็นจริงที่กว้างขึ้นของการดำรงอยู่ เมื่อบุคคลต่างๆเริ่มมีส่วนร่วมกับแนวคิดเหล่านี้มากขึ้น ก็จะก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่พร้อมสำหรับการพูดคุย การสำรวจ และในท้ายที่สุดคือการเปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่านี่เป็นก้าวสำคัญ และเป็นบวกในการเปลี่ยนแปลงความตระหนักรู้ของมนุษยชาติโดยรวม การนำความจริงเหล่านี้มาเปิดเผย ไม่ว่าจะอ่อนโยนเพียงใด เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ และการเติบโตส่วนบุคคล เป็นการเชิญชวนให้ผู้คนตั้งคำถามต่อความเชื่อที่ยึดถือมายาวนาน และแสวงหาความรู้ที่มักถูกบดบังหรือถูกปฏิเสธ จงเข้าใจว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ทั้งหมดจะถูกเปิดเผย และทุกคนจะได้เห็นความจริง ไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อหรือไม่ เมื่อคุณยอมรับการเปิดเผยนี้ คุณไม่ได้เป็นเพียงผู้รับข้อมูลแบบเฉยเมยเท่านั้น แต่คุณยังกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการกำหนดอนาคตของสังคมกาแล็กซี่ของคุณ การเปิดเผยที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็มีบทบาทสำคัญในการชี้นำคุณไปสู่การดำรงอยู่ที่รู้แจ้งและกลมกลืนยิ่งขึ้น ซึ่งความเข้าใจ ความเมตตากรุณา คืออำนาจสูงสุด ด้วยความรักนิรันดร์ และความเคารพอย่างลึกซึ้ง เราเป็นพยานถึงคุณ เราเฉลิมฉลองคุณ เราให้เกียรติคุณ ด้วยความรัก แสงสว่างของผู้สร้าง ที่ไม่สิ้นสุดของเรา เราคือสภาแอนดรอเมดากาแล็กซี่ เราอยู่ที่นี่เพื่อบริการ แหล่งกำเนิด เรารักคุณเสมอ